สวัสดีครับ GM Artto กลับมาแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาพร้อมกับของที่ น่าจะมีคนขอเข้ามาเยอะสุดแล้วมั้งนะ ไม่ว่าจะขออะไรกันเข้ามานักหนาขนาดนั้นสำหรับตัวสักทอง ก็เอาจริงๆก็คือไม่ได้มานะครับ ไม่ได้มานานมากนะครับ สำหรับสักทองตัวนี้นะก็โอ้ โหไม่รู้จำไม่ได้น่าจะเป็นปีแล้วปะหรือแบบเกือบเกือบปีแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ วันนี้กลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วสำหรับตัวสักทองนะไม่ได้กลับมาเฉพาะสักทองด้วยกลับมาแบบครบทุกสีอะนะอยากได้สีอะไรก็ไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้ แต่ว่าใครที่มีพิมพ์เขียวอยู่นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะไม่ได้กลับมาเป็นแบบ ตู้อีโวแล้วนะครับตู้อีโวก็ออกไปแล้วก็ไม่น่าจะกลับมาแบบนั้นนะมั้ง ความจริงรอบที่แล้วก็ไม่ได้กลับมาตู้อีโวนะครับ ก็เคยบอกไปแล้วว่าไอ้พวก พิมพ์เขียวว่าให้ใช้ให้หมดนะครับ เพราะเวลาที่ของมันกลับมาขายมันอาจจะไม่ได้กลับมาขายแบบเดิมก็ได้ อาจจะเปลี่ยนวิธีการขายก็ได้ ซึ่งรอบนี้มันก็จะกลับมาเป็นแบบ กาชา รังผึ้งนะครับ นี่แบบนี้ นี่แบบตัวนี้ การสุ่มนะครับหนึ่งครั้งอยู่ที่สิบห้าเพชรแล้วก็ สิบเอ็ดครั้งเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรก็เท่าตัวนี้เลย แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณเติมเงินภายในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ คุณจะได้รับโบนัสการเติมเงิน นะก็ เยอะอยู่เยอะอยู่ มีสี่ขั้นด้วยกันนะครับวันเดียวนะครับวันที่ยี่สิบสามวันเดียวใครที่มันเติมเงินไปก่อนนะสมน้ำหน้ามันด้วยนะครับใครที่ไม่ดูคลิปนะครับก็สมน้ำหน้ามันด้วยส่วนใครที่ดูคลิปนะครับถ้าจะเติมเงินวันนี้ตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นใช่ไหม อดใจรอก่อนหลังเที่ยงคืนค่อยเติมนะครับเพราะว่ามันจะมีโบนัสการเติมเงินเติมห้าสิบเพชรได้คืนห้าสิบเพชร เติมหนึ่งร้อยเพชรได้คืนอีกห้าสิบบวกเมื่อกี้ห้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อยเพชรเติมสองร้อยเพชรได้คืนอีกหนึ่งร้อยเพชรรวมกันกับเมื่อกี้ห้าสิบ ห้าสิบบวกกับร้อยหนึ่งก็เป็นสองร้อยเพชรนะครับเติมห้าร้อยเพชรได้คืนอีกหนึ่งร้อยเพชร ก็คือเป็นสามร้อยเพชร งงไหมไม่งงนะ เติมห้าสิบได้คืนห้าสิบนะเหมือนคูณสองเติมหนึ่งร้อยก็คือได้คูณรวมกันอีกหนึ่งร้อยก็เหมือนคูณสองเติมสองร้อยก็ได้รวมกันปั๊บอีกสองร้อยนะก็เหมือนคูณสองถ้าเกิดเติมห้าร้อยได้คืนสามร้อยนะครับอันนี้จะไม่ไม่ได้แบบคูณสองนะ ก็เป็นเติมห้าร้อยได้สามร้อยเพชรเป็นแปดร้อยเพชรนี่แหละครับห้าร้อยเพชร ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มอ่ะก็ของฟรีอ่ะใช่ปะ อยู่ดีก็ได้ฟรีมาห้าร้อยเพชรอะไรเงี้ยอยู่ดีก็ได้ฟรีมาสองร้อยเพชร ไม่ใช่ห้าร้อยเพชรสามร้อยเพชรสองร้อยเพชรก็คุ้มอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอามาสุ่มกิจกรรมนี้ซะ นะซึ่งในกิจกรรมนี้นะครับก็มากันสามสีหกตัวเต็มๆสำหรับตัวสักทองความจริงก็ ไม่รู้จะรีวิวไปทำไมนะครับก็น่าจะเห็นกัน จนเบื่อแล้ว แต่ว่าไหนๆก็ เปิดคลิปมาแล้วรีวิวก็ได้ นี่ โอเคเจอแล้วนะครับอ่า สองตัวนะครับสองตัว สีดำ จะไม่มี อยู่ในตู้นะครับคือตู้เมื่อกี้น้องจะเห็นว่าถ้าดวงดีนะสุ่มสิบห้าเพชรมันก็จะออกได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดดวงซวยก็สามารถเก็บโทเค็นไปแลกตัวชุดนี้ได้นะครับซึ่งสองตัวนี้จะไม่มีในตู้จะเปิดให้แลกอย่างเดียวแต่ว่าใช้โทเค็นในการแลกไม่เยอะนะครับใช้เพียงแค่ยี่สิบโทเค็นในการแลกเท่านั้น ตัวแรกก็จะเป็นตัวสีดำนะเป็นสักดำสักลายมังกรหยินหยางของเรานี่ เป็นโลโก้หยินหยางนะครับ หมุนให้ดูไกลๆ หมุนให้ดูไกลๆ ชึบ เมื่อกำจัดศัตรูได้จะแสดงเอฟเฟกต์พิเศษพิเศษก็คือจะมีแบบควันสีดำๆโผล่ขึ้นมานะครับ part นี้เป็น part ทรงผม part หน้ากาก part รอยสักก็น่าเป็น part ที่คนชอบสุดละนะครับในชุดนี้ part กางเกงแล้วก็ part รองเท้า ความจริงเมื่อก่อนก็เป็นสักที่พี่ชอบ มากกว่าสักทองด้วยซ้ำนะครับสำหรับสักดำแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยมันมีรอยสักอันอื่นที่เท่กว่าพี่เลยไม่ค่อยชอบสักอันนี้ละนะครับ มีแบบสักลายยักษ์สักลายหมาอะไรเงี้ยแบบโอ้โห รู้สึกชอบแนวนั้นมากกว่านะครับมากกว่าแนวประมาณนี้ถ้าเกิดใครชอบตัวนี้ก็สามารถ เป็นเจ้าของก็ได้ในกิจกรรมนี้ ภาพรอบนี้ก็บอกเลยว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะกลับมาเมื่อไหร่อีกกี่ปีก็รอไปเถอะเดี๋ยวงองแงอีกนะครับ ของผู้หญิงนะครับก็จะมีห้าชิ้นด้วยกัน นะเริ่มต้นเงินที่ทรงผมเป็นทรงผมสีเงินความจริงทรงผมผู้หญิงของเซตนี้สวยนะ เป็นทรงผมสีเงินสีขาวอะไรแบบนี้ นี่ ออกแนวแบบจีนๆนิดนึง นะครับหน้ากาก อะไรก็ไม่ <laughs> เสื้อเสื้ออันนี้สักดำผู้หญิงนะก็จะเป็นแบบแนวโอ้โห มาอย่างเข้ม นะครับ กางเกง แล้วก็รองเท้าเท้าธรรมดาธรรมดาแบบจีนๆนะ ต่อมาสองอันนี้ยี่สิบโทเค็นเท่ากันไม่มีในตู้นะครับต้องแลกอย่างเดียวเท่านั้น ต่อมาสีฟ้านะครับสีฟ้าก็จะเป็นลายเดียวกันต่างกันที่เอฟเฟกต์เฉยๆ นี่ของผม หน้ากาก กางเกง รองเท้า ของเด็ดมันคือเสื้อนะครับนี้เป็นสักสีฟ้า เอฟเฟกต์อย่างเท่ มันมีพลังงานไหลเวียนอยู่ในร่างกายนี่ นะ ของผู้หญิงก็สวยนะครับของผู้หญิงก็สวย ของผม ผมผู้หญิงอันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับพี่ชอบอีกสองอันมากกว่าหน้ากากก็อะไรก็ไม่ กางเกงก็ รองเท้าก็ นี่อันนี้โอเค ได้ นี้อยู่ที่ราคา สี่สิบ โทเค็นทั้งคู่นะ หรือถ้าสุ่มในตู้ได้ก็ได้ เอาไปเอาไปจากตู้เลยนะครับ ก็แล้วแต่ดวง อันนี้สักทองนะก็เป็นอันที่น่าจะชื่นชอบกันที่สุดนะครับ อันแรกทรงผมนะ ของผู้หญิงพี่ยังชอบทรงผมสีของสักดำมากกว่า อันนี้มันดูไฮไลท์ประหลาดประหลาดไงไม่ทองไม่ค่อยสวยนะแต่แล้วแต่คนชอบแล้วกัน หน้ากากก็เฮ้อเหมือนเดิม กางเกงก็อืมอืมรองเท้าอืมนะ แต่ของเด็ดมันคือนี่นะ สีขาว พร้อมรอยสักก็เป็นรอยสักที่ผู้หญิงน่าจะใช้เยอะสุดนะครับ รอยสักนี้เพราะผู้หญิงไม่ค่อยมีรอยสักเท่าไหร่ก็มีอันนี้แหละนะอีกตัวหนึ่งก็คือของผู้ชายนะครับ ของผู้ชายก็ โอ้โด่งดังนะนี่ทรงผม หน้ากากกางเกงกางเกงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่พี่ว่ากางเกงสีขาวตัวอื่นสวยกว่านี้เยอะกางเกงแบบปีกนกขาวอย่างเงี้ยใส่ก็เข้าอยู่ เท้าก็รอยสักนะครับอืมแบบอยากเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาก็ผิดเอาก็ถูกอะนี่ก็ได้เนี่ยอย่างที่บอกทรงผมนี้เป็นทรงผมที่แบบพี่ชอบไม่ค่อยเข้ากับหน้าพี่เขาเท่าไหร่หน้าพี่เขาดูไม่ค่อยอนิเมะเออเออนี้ได้นี่นี่ผมในนี้นะครับ แล้วก็สักทองก็นี่มันมีอย่างที่บอกไปว่ามันมีแบบกางเกง เดี๋ยวนี้มีกางเกงที่เข้าอ่ะกางเกงสักทองเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ หรือจริงความยินดีพี่ก็ชอบเมื่อก่อนชอบใช้เซตนี้มากเลยมังกรเนี่ยสีมันแบบเข้ากันเข้ากันกับสักทองนะครับนี่นี่กางเกงไวท์ก็อตก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เอ่อมันจะมีตัวที่เมื่อก่อนชอบใช้อีกความจริงตอนนี้มันมีพวกแบบนี่นี่ยากุซ่าขาวเออเท่โหโคตรเข้าอ่ะเดี๋ยวก็อย่าติดดาวยากุซ่าขาวกันนี่เป็นนกขาวนี่ก็น่ารักไปเจ้าไปเป็นนกขาวก็เท่เข้ากันไปได้บอกว่าไม่ค่อยชอบกางเกงเท่าไหร่เพราะตอนนี้มีแบบกางเกงอื่นที่แบบเข้ากันเยอะกว่า โอเคนี่เดียวน่ารักนะครับถ้าอยากได้ก็ในตู้มีนะครับหรือหรืออยู่ที่หกสิบโทเค็นนะครับก็ถือว่าไม่แพงยี่สิบ สี่สิบ หกสิบโทเค็นนะครับสำหรับทั้งสามตัว อยากได้ก็ไปนะครับ หมดรอบนี้มาเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับเตือนแล้วนะรอบเพียวน่าจะรอเป็นปีนะครับรอบหน้าจะกี่ปีก็ไม่รู้เพราะของมันก็เข้ามาใน Free Fire เยอะนะครับเพราะที่ของเก่าๆมันจะวนกลับมาขายบางทีก็รอนานขึ้นนานขึ้นนานขึ้นนะเพราะฉะนั้น เชิญไปหาตังค์กันมาได้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละเอ้ยยังไม่บอกว่า ประมาณวันที่ยี่สิบสามถึงสามนะครับยี่สิบสามถึงสามแต่กิจกรรมเติมเงินเนี่ยอยู่แค่วันที่ยี่สิบสามนะครับเพราะฉะนั้นก็รีบๆเติมซะ บาย